ไม่มีตัวเลขสำคัญซึ่งสามารถผลักดันให้ทองคำปรับตัวขึ้นหรือว่าขยับตัวลงได้เลย
อืม
อันนี้คือปัจจัยหลักนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ดิฉันบอกเมื่อต้นสัปดาห์ก็คือว่า
ค่ะ
สัปดาห์นี้เนี่ยมันมีกรอบซึ่งค่อนข้างแคบแนวอยู่ที่ 1,600 แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ 1,618 US ดอลลาร์ต่อทรอยซ์อาวเนี่ย
ค่ะ
ก็ลงอยู่ในกรอบนี้มาตั้งแต่ตอนต้นวันจันทร์จนถึงปัจจุบันแล้วก็เชื่อวันนี้ก็คงไม่ได้ฉีกแนวนี้ออกไปเท่าไหร่
อืม
เพราะว่าถึงคืนนี้ก็ยังไม่มีตัวเลขสำคัญที่จะมีการประกาศเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนักลงทุนที่
ค่ะ
คิดว่าจะลงทุนแล้วก็ทำกำไรระยะสั้นก็ยังอยู่ในกรอบเดิมคือแนวรับที่ 1,600 แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ 1,618ถ้ามี error พ้น
อืม
1,618 แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 1,625 แล้วก็ถ้า
ค่ะ
error จากขาลงเนี่ยถ้าหลุด 1,600 ก็จะเห็น 1,600 1,590 US ดอลลาร์ต่อทรอยซ์อาวก็น่าจะอยู่ในระหว่างนี้จนกว่าว่าเรามองว่าสัปดาห์หน้ามีโอกาสจะมีข่าวอะไรที่เข้ามาสามารถผลักดันทองคำให้ปรับตัวขึ้นได้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ในเรื่องของการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังคงมีปัจจัยในส่วนของทองคำด้วยไหมคะ
สำหรับวันนี้เนี่ยก็เหลืออยู่ตัวเดียวคือยอด
ค่ะ
ดุลงบประมาณของอเมริกาซึ่งคาดการไว้ประมาณ 1 แสนล้านนะคะต้องดูว่า
ค่ะ ค่ะ
ตัวเลขจะออกมาเป็นยังไงแต่กว่าจะประกาศก็คือ ตีหนึ่ง แล้วก็ตลาดปิดหลัง ตีสอง เพราะฉะนั้นในดิฉันคิดว่ามันอาจจะไม่สามารถทำให้ทองคำ ขึ้นหรือลงได้มากเท่าไหร่เพราะว่าตอนช่วงที่ประกาศเนี่ยตลาดกำลังจะปิดแล้วนะคะแต่ก่อนหน้านี้ก็แทบจะไม่มีตัวเลขอะไรเลยเพราะฉะนั้นก็มองอยู่ที่แนวรับแนวต้านระหว่างนี้ถ้าย่อมาที่จุดซื้อก็ทยอยสะสมไปได้ถ้ามาถึงจุดขายเนี่ยก็ทำกำไรระยะสั้นแต่ก็ต้องจับตามองว่าถ้าหลังจากวันนี้ไปแล้วเนี่ยแล้วการปิดตัวของทองคำเนี่ยอยู่ต่ำกว่า
อืม อืมค่ะ
1,600 เนี่ยสัปดาห์หน้ามีโอกาสที่จะผลักดันให้ทองคำกดเป็นไซด์เวย์ดาวแต่ถ้าทองคำสามารถยังคงสามารถยืนอยู่เหนือ
ค่ะ
1,620 ได้เนี่ยสัปดาห์หน้าโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นก็มีค่ะ
อืมค่ะในส่วนของผลผลิตภาคอุตสาหกรรมของจีนที่ปรับตัวลดลงเนี่ยตรงนี้ไม่ส่งผลต่อเรื่องของทองคำให้ปรับตัวเพิ่มขึ้นบ้างเหรอคะ
มีแต่ก็ไม่ได้มีนัยยะสำคัญเท่าไหร่เพราะจริงแล้วเนี่ยเศรษฐกิจตรงนี้ออกมาเนี่ยต้องดูว่าต่อไปแล้วเนี่ยของจีนเนี่ยจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยไหมหรือมีการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายไหมหรือว่าจะมีการลดเพดานของทาง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ละแบงค์เนี่ยลงมาไหมถ้ามีการปรับตัวเลขพวกนี้เนี่ยอาจจะมีผลให้กับทองคำเนี่ยสามารถผลักตัวลดลงได้อะค่ะ
อืมค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณพวรรณมากนะคะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะและนั่นก็คือคำแนะนำค่ะจากคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ค่ะรองประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International จำกัดค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็คือข้อมูลข่าว